กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับเสาร์วันที่เก้า ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ้อกันอยู่ตลาดบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตลาดบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ควายก็เข้ามาหลายคนก็เข้ามาหลายนะครับ ของแปลกของดอนของเตี้ยของน้อยก็เข้ามานะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเด้อ พิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยนะครับถ้ามาบ่ถูกก็โทรสอบถามศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่นะครับโทรสอบถามฟาร์ม มงคลชัยหรือว่า YouTube ช่องของผมลงเมืองเดียวผมบอกเส้นทางให้นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งราคาควายพ่อแม่พี่น้องเฮาขึ้นเอาเข้ามาหลายครับผม ควายดอนควายดำเข้ามาหลายนะครับ ควายดอนควายดำเข้ามาหลายนะครับ เอาเปิดหัว ควายเตี้ยควายแคะนะครับ ควายเตี้ยควายแคะฟันแท้สองคู่สูงเจ็ดสิบเก้าเส้นนะครับ เจ็ดสิบเก้าเส้น หูขอ ฟันขัดดอกมะล่าสองข้าง ตัวแม่ย่างดีครับตัวแม่ย่างดี ตัวแม่ย่างดีนะครับ เจ็ดสิบเก้าเส้นฟันแท้สองคู่แล้ว นะครับเปิดราคาไว้ สองหมื่นบาทนะครับเปิดราคาไว้สองหมื่นบาท ตัวแม่ย่างดีนะครับ รับประกันตำหนินะครับรับประกันตำหนิ มาเบิ่งตัวหนึ่งอีกลองเบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเบิ่ง อันนี้แม่สาวนะครับ แม่สาวนะครับ มีแม่สาวนะครับมาเบิ่งแม่สาวนะครับ โอ้เดี๋ยวครับ แม่สาวนะครับผม แม่สาวลูกสาว เก่าเจริญนะครับแต่ว่าใบหลอดเพิ่นบ่ได้มาให้หรอกครับ ใบหลอดเพิ่นบ่ได้มาให้เพิ่นว่ามากก็ว่าไปสูงควาย สิบปีน้อยๆนะครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ สูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับแม่สาว พร้อมผสม เปิดราคาไป สองหมื่นบาทนะครับเปิดราคาไปสองหมื่นบาทเปิดราคาไปสองหมื่นบาท อันนี้ครับแม่เตี้ยแม่เตี้ยฟันแท้สองคู่กัน แม่เตี้ยนี่ก็ฟันแท้สองคู่กันสูงร้อยสิบ สูงร้อยสิบบวกลบนะครับสูงร้อยสิบเส้นบวกลบนะครับเปิดราคาเล่นไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งหมื่นสามพันบาทผู้ใดสนใจก็โทรศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับควายสามตัวนะครับ โทรสอบถามต่อรองราคาได้ครับพี่น้องเฮานะครับ <coughs> จักบาทลุงอ่ะเนี่ย
เก้าหาครับผม
จักบาทแม่ลูกลูกแม่ครับสวัสดีครับ
เอาลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่แม่สูง ร้อยสามสิบบวกอยู่เด้เนาะ
ครับครับ
แม่สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ลูกตัวแม่ย่างดี ลูกตัวแม่ย่างดีนะลูกลูกเพิ่นออกเขาตู้นะครับ
สองมือหาพันครับ
ควายลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแม่แม่แม่ท้องอยู่ไปครับนี่
ยังเลยครับ
แม่ยังไม่ทันท้องลูกตู้สองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
สองหมื่นห้าพันบาทขนาดเราว่าเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
เจ็ดห้าสี่สาม
เจ็ดห้าสี่สามเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคากับเราลองดูนะครับเอาโชว์ๆมันนะครับเด้อ
ครับผม
เสียผาโลตัสนี่แหละ
เอาดอนพอพัน อนาคตพอพัน ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบักหยังกูครับขายอยู่ราคาเนื้อครับ
โอ้ยขายราคาเนื้อคนนั้น สูงร้อยสามสิบกว่าหรอกครับ ครับ ควายอายุ ควายอายุปีก็ปีกว่านี่เนาะ
ผมไม่ได้สองปีแล้วสิ
นั่นบ่เจ้าคู่หนึ่งไป
ว่าท่านได้แก้ว
ว่าท่านจะควายสองปีอยู่แล้วครับสองปีนะสูงร้อยเท่าไรร้อย
ร้อยสามสิบห้าอยู่ดอก
ร้อยสามสิบห้าอยู่เปิดราคาเท่าไรครับนี่
ซื้อสองหมื่นสองครับซื้ออยู่นี่ลานั่นเห็นบ่ราคา
เอาเพิ่นซื้อสองหมื่นสองขีดไว้บอกแพง
สามพันนั่นน่ะ
เสี่ยวกำไรสามพันครับ ซื้อสองหมื่นสองแล้วเสี่ยวกำไรสามพันเด้อค่อยดอนตัวนี้เพิ่นบอกรายละเอียดเลยเนี่ยอยู่ไทยมันเนี่ย เพิ่งดูเพิ่นบอกซื้อสองหมื่นสองพัน เสี่ยวกำไรสามพันเป็น สองหมื่นห้าพัน ครับสองหมื่นห้าพันมองเสี่ยวเลยเด้อครับนี่ต่อบ่ได้พอเพิ่นซื้อมาสองหมื่นสองพันแล้วเพิ่นสิขายสองหมื่น ห้าพันบาทนี่ครับ จึงโทรสอบถามเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสองเก้าหก
ห้าสองเก้าหกเอาโทรสอบถามต่อรองราคากับเสียแพทย์รอลงมือเอาโชคๆคนมัน
ครับ
แม่สาว เอาขอส่วนสูงก่อนล่ะครับนี่ร้อยเท่าไหร่
โอ้บ่ได้วัดเนี่ยครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบอยู่เนี่ยเนาะ ร้อยยี่สิบห้าบวกลบอายุได้ครับ
อายุ ประมาณ
ปีน้อยๆจี ปี น้อยๆนี่แหละครับปีน้อยๆนี่แหละเพิ่นว่า สูงร้อยยี่สิบบวกลบนี่นะครับ ก้อยแม่สาวน้อยปีน้อยๆเปิดราคาไว้เท่าใดเนาะครับนี่
เปิดได้หมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะเพิ่นเปิดไว้ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแม่สาวน้อย สูงร้อยยี่สิบกว่านี่ละร้อยยี่สิบบวกลบหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเราห้องไว้ซื้อดอกก็ได้แต่ว่าเนื้อหนังดีนะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรนี่ชื่อไว้นะครับ
พี่บ่ได้พะนะ เอาโทรมาหาผมก็ได้ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่โทรมาหาผมก็ได้เด้อ ครับผมครับ พ่อพันธุ์ดีครับนี่
ครับผม
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกพ่อแบงครับ
ลูกเจ้าแบงโอ้ลูกเจ้าแบงพูดทางเขาดี ทางเขาอายุได้ครับ
อายุได้สิบเอ็ดเดือนสิบปีหนึ่งพอดี
สิบเอ็ดเดือนครับอายุสิบเอ็ดเดือนลูกเจ้าแบงพนะเพิ่นว่า ลูกเจ้าแบงเนื้อหนังดีแข้งขาดี เนื้อหนังดีแข้งขาดี นะครับ ลูกเจ้าแบงเบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่น หางช่วงท้ายเพิ่นเพิ่น ขนหางยาวเลยเขา ขนหางยาวเลยเขาต้นโตดี
ไม่ถ้าเป็นพอพันธุ์ทับ
ครับ
สูงอะไรทับน้ำบ้านคนกระทับน้ำครับรุ่น
ครับ หน้าเขากว้างดีเนาะ
ครับผม
หน้าเขาหน้าเขากว้างดีเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดราคาไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพนะเปิดราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ห้าเก้าแปดครับ
สี่ห้าเก้าแปดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเอาสุกๆหมานได้ครับเด้อใส่ได้มาตัวเดียวสิ
ตัวเดียวครับ
เดียวได้มาตัวเดียวเอา นะ ไปแล้ว อืมเท่าไหร่ละครับนี่ อืมโอ้เหลืองหุยหุยดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพันคนขายกันแล้ว แม่สาวหน่อย เอามาเบิ่งพอพันครับ เบิ่งพอพัน พอพันลูกพ่อใดเนาะลุงนี่
ลูกโตเจริญ
ลูกเก่าเจริญสูงได้หลายปานใดแล้วครับนี่
ผมว่าร้อยสี่พัน
ร้อยสี่สิบ พันน้ำนมเงินบ่ครับ
เพื่อสิบเจ็ดเดือน
เพื่อสิบเจ็ดเดือนลูกไส้เก่าเจริญ ลูกไส้เก่าเจริญลุงได้บ้านตัวมื้อนี่ <coughs> นี่ที่แม่ม่านกับแม่น
บ่แม่บ้านของเขาให้
ลูกไส้เก่าเจริญ
บอกบ้านนั่นบอกบ้านน้อย
มันน้ำขึ้นน้ำน้ำ
เดี๋ยวเบิ่งราคา
เอาไว้ไม่พอ
อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ก่อนลุงนี่
สามสิบห้า
สามสิบห้าสามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่ ตัวผู้ลูกไส้เขาสามหมื่นห้าพันบาทเนาะใส่ตัวใดอีกตัวดอนนี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวใหญ่เท่าไหร่แล้วน่ะ
ตัวดอนใหญ่ ลูกสายลุงลูกสายลุง หน้าเขากว้างดีลำโตดีชิ่งดี ลำโตดีชิ่งดีนะครับ ลูกสายลุงนะครับ ฟันแท้ ฟันแท้จะคู่แล้วครับนี่ คู่หนึ่ง ฟันแท้คู่หนึ่ง สูงประมาณร้อยสามสิบกว่านี่ร้อยสามเจ็ดสามแปดสี่สิบนี่นะครับ อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ หกหมื่นบาท ตัวดอนน้อยนี่ครับนี่ ลูกพ่อใดเนาะครับ หนึ่งหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกเขาทั้งเอก
ลูกท่องเอกตัวนี้ลูกท่องเอกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าเบิ้งแขวมันด้วยนั่นนะ เบิ้งแขวมันด้วยสองคู่แล้วนั่น
เดี๋ยวบ้างไทยมา
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสามห้า
สองสามห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้าเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองท่อดำดำแล้วก็ดอนสองตัวนี่แหละครับเนี่ยคู่นี้คู่นี้บ่ต้องห่วงเรื่องเจ้าเนื้อนี่เอาโทรสอบถามเบิ่งเด้อครับ
จะไทยไทยมาคู่
กล้วยดอน เปิดเบิ่งเขียวเพิ่นดูสองคู่เลยเด่น
สองเดือนแม่ออกเลยแม่ลูกแก้วฟ้าแม่
น่ะ กล้วยเตี้ย กล้วยเตี้ยนะ สูงเจ็ดสิบเก้าเส้น เจ็ดสิบเก้าเส้น นะ ใส่ของเจ้าได้ไหมตัว ตัวนี้แม่ม่านดีครับนี่ ร้อยสามสิบสามยี่ดอกเนาะ ร้อยสามสิบบวกลบนี่แหละครับควายตัวนี้แม่ท้อง ร้อยสามสิบบวกลบควายแม่ท้องนะครับ อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับผมอันบานี้แม่ลูกคู อันนี้แม่ลูกคูครับนี่แม่ลูกคู แม่สูงร้อยยี่สิบลูกตัวผู้อย่างดีแม่ท้องอีกไปครับนี่ แม่ยังไม่ทันท้องเนาะแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ หนึ่งหมื่นสี่พันนะหนึ่งหมื่นสี่พันพนะเอาได้เดี๋ยวแม่สองตัวนี่ครับเอาขอเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดสอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่เจ็ดเก้านี่นะเราได้แม่ม่านกับควายแม่ลูกร้อยหน่อยมาโทรสอบถามต่อรองราคาเราลองมึงนะครับเอาโชว์มันหมานนะครับเด้อ ห่วย ลูกแม่ย่างดี แม่ลูกลูกแม่ย่างดี ลูกผู้ แม่สูงร้อยสามสิบบวกลบนี่นะ เปิดสิบสี่ห้าร้อย เปิดสิบสี่ห้าร้อย สิบสี่ห้าร้อยครับ สิบสี่ห้าร้อย แม่ลูกลูกตัวผู้ควายลูกแรก นะควายลูกแรก เปิดไว้เท่าไหร่สิบสี่ห้าร้อย สิบสี่ห้าร้อย สิบสี่ห้าร้อยเท่านั้นเราเบิ่งลูกกินนมตับตับอยู่นะครับ ลูกตัวผู้ ลูกกินนมตับตับอยู่ลูกผู้
ของเทีย
โอ้ยลูกเป็นก็เลยกินนมคือบ่ยากอกมันเนี้ยนี่ เย็ดตัวลูกมัน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเท่านั้นแล้วว่า เอาเปิดก้อยกุ้งครับเปิดต่อก้อยกุ้งมาหน่อย พูดนะ
บ่มีเด้
เมียสอท่อเราได้กองเข่ากับแนวกินมานำดีดี
ทอดปลาแดก
นี่นะ
พอไปได้ว่าฝากกันไหม้
เอ ยพุ่นปลาแดกอึ้งก็มี ผักหลายอันนั้นข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวนี่ทอดปลาเอามากิน
ต้มปลาครับผมเอาปลาแดกอึ้งเด้อมาผู้ใดอยากกินมาตลาดคำบงเล่านี่ล่ะพะนะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรแม่นี่ก่อนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยมามาขอเบอร์โทรหน่อยยาย เบอร์โทรเจ้าเบอร์ใด ศูนย์หกหนึ่ง
สองสามห้า
สองสามห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้าแม่ลูกหมื่นสี่พันแม่นบ่ครับลูกตัวผู้เอาต่อรองราคากับเราลองเบิ่งนะครับเด้อครับ ตัวแม่ที่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ย่างดี โอ้สนเข้าให้ย่างดีต้น โอ้คือเนื้อหนังดีแต่สีเหลืองอุ้ยหุยดีแท้ ยังบ่ทันถึงเสียขึ้นตัวจักบาทละครับจักราคาจังสิ
เปิดไปแปดพันหาครับ
เปิดไว้แปดพันห้าร้อยบาทนะครับเปิดไว้แปดพันห้าร้อยบาทเท่านั้น กล้วยลูกแม่ย่างดี ลูกพ่อใดแม่ใดนั่น
ผมว่าลูกเข้าจะเลื่อนมานะ
นั่นว่าลูกเขาจะเลื่อนพะนะใบหลอดให้บ่ได้มาเนาะ
ว่าครับ
บ่ได้มาเนาะครับเอา โทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งเอาขอเบอร์โทรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเบอร์เก้าที่นี่นี่ เอ้ยเบอร์โทรจำบ่ได้พะนะเบอร์เจ้าของ โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง นะครับ เราว่าห้องแปดพันกว่าบาทแปดพันบาทครับ ของห้อยแซก ส่วนแข้งขา ลำตัวดีอยู่ครับ สีดีอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดีอยู่เป็น ท่านเด็ดข้องเสียบกันไดเอาเบอร์ใดเบอร์โทร นะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
หกเจ็ดสองศูนย์ครับ
หกเจ็ดสองศูนย์เอาผู้ใดสนใจก็โทรสามสอบถามหัวหอยแสกลงมึงด้วยครับเด้อเอามันหมานมันหมาน แม่กล้วยแม่ครับ กล้วยแม่ อันแม่แม่สาวนี่ยักบาทครับนี่
แม่สาวว่าเดียวสอง
แม่สาวนี่ว่าสองหมื่นสูงร้อยยี่สิบกว่าดอกครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกครับแม่สาวสองหมื่นนะครับ สองหมื่นบาทเนื้อหนังดีแข้งขาดีตัวผู้นี่ได้ครับนี่ อันนี้ตัวแม่คือกันที
ตัวผู้กับ
ตัวตัวผู้กี่บาทครับ
ตัวผู้ห้องสิบเก้าห้าร้อย
ตัวผู้ห้องสิบเก้าห้าร้อย บัดนี้แม่ลูกนี่ครับนี่
แม่ลูกก็เลยห้องสี่หมื่น
แม่ลูกห้องสี่หมื่นลูกแม่ย่างดี
แม่ย่างดี
ครับแต่นี่ตัวผู้กับแม่นสินี่
ราคาเดียวกันสิบเก้าห้าร้อย
ตัว ตัวผู้สิบเก้าห้าร้อยขนาดแล้วว่าเอากล้วยหลายๆตัวนี่ล่ะโทรสอบถามต่อรองราคาเราลองมึงเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองแปด
สองสองแปด
สี่สี่ศูนย์สี่
สี่สี่ศูนย์สี่เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง หมื่นเก้า
ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายพวกไหน
ที่ อันนี้สองหมื่นกว่า ตัวแม่สองหมื่น แม่ลูกสี่หมื่นตัวผู้กับหมื่นกว่าคือกันหมื่นเก้านะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคากับเราลองเบิ่งนะครับเด้อ ครับนี่ล่ะคือบรรยากาศตลาด บ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเสาร์วันที่เก้า ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งราคาควายคนก็หลายควายก็พอประมาณนะครับเขามาหาซื้อควายนะครับคนก็ได้ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเขามาเบิ่งกับพิมพ์เข้ามาฟาร์มมงคลชัยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะพอได้เบิ่งราคาควายนำตลาดนัดเงินกับสีธาตุพุ่นละครับถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยัง เอาสำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณ จากฟาร์มมงคลชัยสวัสดีครับ